ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย ขันจริงขันอยู่ข้างใน ขันหูที่ไรแล้วคนลุกทุกที อาบน้ำแต่หัวน้ำของเขา ก่อนก็เอาสำลีปั่นอย่างดี ปั่นจนแห้งมันก็คันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันจิกาดีคันหูทุกทีคนลุกคนเชิญ โอ้ย คัน ไม่รู้มันอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที แม่จ้ายาย ไม่งั้นต้องทนคันอยู่อย่างนี้
เอาด้วยเอาด้วย
ของเขามี ไม่รู้มันอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงคันอยู่ข้างใน คันหูที่ไรคนลุกทุกที หากใคร รักษาหายได้ จะเอาอะไรจะยอมให้ทันที จะกินยาแก้คอให้เป็นยาดี จะลองให้ทีสักทีสองทีถ้ายาเขาดีหูนี้คงหายคัน
วันนี้นะเจ้ามาม่วนตัวกันนะเจ้าปีนี้เป็นเดือนหนึ่งเขาจะฮ้องเพลงที่ม่วนม่วนนะเจ้า อันนี้56แล้วนะ
แม่จ้าหาผัวให้ด่วน ไม่งั้นต้องทนเอาว่าอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กไม่เคยเก่าสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่2-3 ปีเอาหูก็เริ่มมีอาการ
เดี๋ยว
เอาเสาไฟมาปั่นก็ไม่หาย
เอาจริงๆเลยนะ
คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที หากใคร รักษาหายได้ จะเอาท่าใดจะครอบให้ทันที จะกินยาแก้คอให้เป็นยาดี จะลองให้ทีสักทีสองทีถ้าแขนเขาดี คงหาย คัน
เอที่ไหนเจ้าบะม่วนเจ้าดอนชัยนะเจ้าเราเที่ยวแล้วมีความสุขเรามีชีวิตที่พรุ่งนี้เราต้อง
ขอบคุณนะฮะ
ตื่นเต้นกับการงานนะคะเราต้องเที่ยวที่ดอนชัยค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้ทีมงานด้วยนะครับ ยังเหลืออีกรอบหนึ่งนะฮะที่โกซูก็เหมาขึ้นมา
แขกคนไหนนะเจ้าจะฮ้องเพลงกับทางร้านทางงานได้กะขึ้นมาฮ้องได้นะเจ้า มาม่วนตะกันนะเจ้า
เขาเหมาอ่ะเราไม่เป็นแต่เราไม่
เช็ควันประกาศนิดหนึ่งนะฮะท่านใดที่ลืมกุญแจรถฮอนด้านะ ไม่ได้นะฮะท่านจะต้องมีอะไรมา